การยิงฟรีคิกของห้องสามหนึ่งนะครับเตะดีๆดีๆ
เตะโทรศัพท์เตะโทรศัพท์ปิวเลย
คนแรก
เปิด memory ครับคนแรก
เอาแล้วครับคนที่สองครับคน คนที่สองครับชนายดำครับชนายดำ
ไอ้นันโค นี่เหรอ
มาแล้วชนายดำ
ทำไม
City Miles off. What is the?
ค่อนข้างปันครับแต่ไม่ขึ้น
เปลือง
จบไปแล้วครับคนนี้ครับคนที่สาม โอ้ท่าดีครับมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยไอเชียนี่ไม่เกี่ยวเตะแล้ว
เปลืองเมมทุกคนเลยครับ
ปุ่ม